ชิมอาหารที่คุณรัก ไม่ต้องคิดถึงแคลอรี่นะคะ แค่แสบก็พอแล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออยเอ๋อ channel นะคะ มื้อนี้มาพ้อกับออยอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ออยจะพาทุกคนมากิน นี่เลยค่ะ หมูกระทะค่ะ นี่ค่ะ หมูกระทะ กระทะดินค่ะ กระทะดินเผาค่ะทุกคนค่ะ นี่มันบ่ฮ้อนแล้วค่ะ แต่ว่ามันอุ่นๆอยู่ ก็สมมติว่ามันฮ้อนเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่ค่ะ มีหมู มีผัก มีอันนั่นแหละค่ะ เครื่องหมูกระทะ อันนี้คือน้ำจิ้มนะคะ มาค่ะ มาแซ่บๆนำออย ก่อนที่เราจะไปกิน <laughs> ก่อนที่เราจะไปกิน หนูไม่ใช่ผู้หญิงกินเหล้านะคะ <laughs> หนูก็เป็นผู้หญิงธรรมดาที่กินเหล้าแบบเมาแล้วก็นอนหลับไปนะคะ <laughs> บอกเลยกะแซ่บค่ะ ทุกคนค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ อาวุธประจำกาย นี่คือเก่าค่ะทุกคนค่ะ อ้าย ฮ้อนค่ะ มันไอฮวนๆอยู่นี่เห็นบ่ ผ้าขี้ริ้วค่ะ ออยนี่ก็สิเป็นแบบว่า ถ้าไปกินหมูกระทะก็สิผ้าขี้ริ้วนี่ก็แซ่บค่ะ หู ผัก ไส้ค่ะ ไส้ตัน ไว้นี่แล้วเนาะค่ะ ซ้อน อ้ำค่ะ มาแซ่บๆนำออยค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย แซ่บๆ สามชั้นค่ะ เนี่ย ต้องเป็นที่โปรดปรานของผู้ใดหลายๆคนนะคะพี่ ว้าว ว่าด้วยเรื่องหมูกินหมู หมูกระทะเนี่ยกินบ่เคยเบื่อเลยค่ะ บ่เห็นเนาะนี่เนาะ เนี่ยค่ะ มันเป็นแสงไฟ ทั้งนอก อยู่ข้างนอกแบบมันล่มค่ะ นี่ค่ะ อำค่ะ มันจะแซ่บอร่อยค่ะทุกคนค่ะ สามชั้น ของโปรดของใครคะ มีกระดาษมือเดียว นอกนั้นก็บ่มีแล้วค่ะกระดาษ เนื้อค่ะ เนื้อน้ำมันงา แซ่บๆ เอาค่ะมาแซ่บน้ำอ่อยค่ะทุกคนค่ะ แซ่บอีหลีอีหลอ ชิมอาหารที่คุณรัก ไม่ต้องคิดถึงแคลอรี่นะคะ แค่แซ่บก็พอแล้ว แซ่บ ที่จริงว่าเอาพริกมานำอยู่ค่ะนี่ พริกหยวก จามจีมันเผ็ดอยู่แล้ว ก็เลยสิบ่ได้กินดอก ว่าแล้วก็จวด ไม่ใช่ผู้หญิงขี้เมานะคะ แต่เป็นผู้หญิงกินเหล้า อันสุราเหล้ากินเมาแล้วก็ม่วน <laughs> กินหลายเพิ่นอ้วนกินหน่อยเพิ่นจ่อยลง <laughs> บ่แม่นเลยเนาะค่ะเนาะ ไส้ตันค่ะ กินแซ่บกินนัว อีกจะคำก่อนมะ น้ำลายเหลนบ่ฮู้เรื่อง เป๊กไปสองเป๊กกะเว้าบ่ฮู้เรื่องนิดหน่อยแล้วค่ะ ทุกคนคะนี่ ออยไปเปลี่ยนโปรไฟล์มาใหม่ สวยบ่ ยังบ่ลอกเด้นี่ นี่ ถ้าเบิ่งยามมันลอกเด้อสิเป็นจั่งใด ออยก็ไปละค่ะ ออยก็ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมค่ะ กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ออยค่ะ ออยก็ฝากเป็นกำลังใจออยนำแน่ กดติดตามช่องออยนำค่ะ เพื่อให้ออยได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับมื้อนี้ออยขอตัวลาไปก่อน มื้อหน้าค่อยมาพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย